สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ไทย เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับ เดินทางนะครับมาหาปู่เจ็ดสองท่านผู้ชมครับ หนึ่งสามศูนย์สี่ ศูนย์สี่ ตรงๆนะครับหนึ่งสามมาสามหนึ่ง นะครับแตกบนแตกล่างครับปู่เจ็ดสองถือว่าแม่น แม่นเลยล่ะครับท่านผู้ชม <laughs> เอาครับพาเดินทางมารับชมตรงงวดครับ เอฟ ซี กระถามกันเขามาหลายนะครับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับ เดินทางมาหอดมาถึงแล้วพี่น้องบรรยากาศโอ้แดดดีเมื่อนี้พี่น้อง เข้าไปกราบนมัสการปูน้ำกันนะครับ อ่า งวดที่ผ่านมาปูก็เน้นให้เลยครับปูปูวาสามกับสี่นี่ มาได้บนล่าง นะครับ ปูเน้นให้สี่คู่ก็จะมี หนึ่งสามศูนย์สาม หนึ่งสี่ศูนย์สี่ปูว่าสี่คู่นี้นะครับท่านผู้ชม เอาเข้าไปกราบนมัสการปูน้ำกันครับ กราบนมัสการครับปู
อ่าเจริญพร
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
ท่านผู้ชมครับ
เจริญพร
ปู่
บ่าวเฒ่าทำบุญน้ำปูอาสาธุครับผม
อ่าอ่าโซโซกันมาหมดมานะ
โอ้ยนะปูนะ
อ่ารับพรรับพร
ครับรับพรท่านผู้ชมยกมือสาธุน้ำกัน
พรกัน ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปคัปปติอิสิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนะระโสยถามิโช จุละโสยถาสัพพิติโยวัสันตุสัพพะโร โควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาธนาสีติสนิจังวุฒาปจายโนจตาโลธรรมาวัฏันติอายุอโนสุขังพระลัง
สาธุครับปู <coughs> นะครับ เบิ่งของปูงวดที่แล้วกันปู
หัวก็นั่นไปค่างาน
อันนี้อันนี้งวดที่ผ่านมาท่านผู้ชม
งาน
นะครับผม
แบบนี้แหละ
นี่พี่น้อง นะครับ หนึ่งหนึ่งสามมาสามหนึ่ง นี่ครับ
มันก็บอกเทียสิบสามก็ออกออกแต่ว่าออกสามหนึ่งนั่นแหละ
ศูนย์สี่ นะครับผม
เลขเลขสูตรดิมันซ้อนกันนะบ้างเลขสูตรอืมครับ
อืม ครับ ปูเน้นคักสามกับสี่นะครับบนล่างสามกับสี่
โอเค อันนี้เขา
นะครับ
เขาเลขสูตรสามสูตรลงนะแต่มันซ้อนกันไม่เห็นนะ
สี่มาศูนย์สี่ตรงๆนะครับท่านผู้ชม อืมเอาเดี๋ยวเบาเถาวง ชุด ที่ปู
นั่นก็มีตัวใส่กับใส่สามกับสี่นะหาตัวมาใส่
ครับปู
เลขวิ่งเลขวิ่งแต่มันซ้อนกันไม่ค่อยหลุด
อืม นี่
ว่าหาตัวมาใส่เอานะ
เข่าตัวนี้เลยนะปูเนาะ วงให้ปูไว้ก่อนท่านผู้ชม เอฟ ซี หาเพิ่นบ่เห็นนะปู จับให้เพิ่นเห็นชัดๆกันปู นี่ครับ เอาหนึ่งสามผมไปวงศูนย์สาม
อยู่น้ำกันแหละ
หนึ่งสาม
สี่คู่อยู่น้ำกัน
ครับเอ่อสี่คู่นี่ปูเน้นสี่คู่นี่ นะครับผม
มาศูนย์สามคนจังถือไร
ครับแมนอยู่ปูถามว่าศูนย์สามนี่ โค้งสุดท้ายมันเน้นนี่เนาะปูเนาะ
แม่น
ศูนย์สามศูนย์หกสองหกหกสี่พี่น้องโอ้ถ้าปูเน้นชุดนี่โอ้เสียดาย
สี่กับสามว่าสามมาแล้วก็ได้ศูนย์สามแล้วว่าศูนย์ก็มีไหม
ครับ ครับปู เอาเบิ่งงวดนี่พี่น้อง
มันวันไหม
ครับ
วันไหมวันไหมวันเจ็ดแล้ววัน
งวดนี้หนึ่งกับสองเลยบ่ปู
แม่นให้นั่นเลย
ครับ
วิ่งบนล่างหาตัวใส่
ครับ
หนึ่งกับสาม
หนึ่งกับสามหนึ่งกับสอง
โอ้ หนึ่งกับสอง
ครับปู
สามกับตัวกัน
สูตรนี้หนึ่งกับสอง
แม่น
สูตรนี้หกกับเจ็ด เอาเก้ากับศูนย์ก็ยังมีอยู่ตัวนี้ปู
มันไม่เด้มันก็
ครับ
ส่วนนี้ได้นี่
ครับ
มันสี่กับห้า
ครับ
อืมส่วนนี้ก็สองกับสาม
อืม
สองกับสามวันนี้มันมาหกห้ากับหก ถ้าเขาเลยเอาเจ็ดเถอะเด้
งวดที่แล้วนี่ปูปูย่ำคักพี่น้องเห็นไหมครับบนล่าง ติดสามกับสี่
แม่นหาตัวใส่ถ้ามีตัวใส่
ติดสามกับสี่ปูว่า แต่ว่ามาที่แรกปูให้ตั้งแต่ตองวดคือปูเน้นสี่คู่นี่หนึ่งสามหนึ่งสี่ศูนย์สามศูนย์สี่ นี่ท่านผู้ชมศูนย์สี่ตรงๆหนึ่งสามมาสามหนึ่งแต่ว่าเบาเท่าว่ากับปูว่าโอ้มายาก สามหนึ่งขันมาอยู่เนาะปูเนาะ
มามาตัวกลับมา
หนึ่งสามนี่มายากมามาสามหนึ่งอยู่
มันมามาหนึ่งสามสามารถมาสามหนึ่ง
มาสามหนึ่งเนาะปู
แม่น ถ้าเขาก็คำนวณไปครับ
งวดนี้หนึ่งกับสอง ปูเบิ่งทั้งทั้งเดินเลขน้ำเนี่ยปู
ตั้งเดือนเรียก
ทั้งเดินสูตรสูตรที่ปูได้สามสี่เนี่ยไหมงวดที่แล้วนี่ที่ปูให้ผมเบิ่งอ่ะ
สามกับสี่
ไอ้สูตรที่ปูได้สามกับสี่งวดที่แล้วนะ
เบิ่งมันสีดังเด้
เอาให้เบิ่งให้เบิ่งเนี่ยปู
เบิ่งสุดไม่ก็ได้
ครับผม
แต่เบิ่ง แต่เบิ่งแต่เบิ่งมันได้ที่ละงวดก็ได้มันลดอ่ะ
เอามันเข่าดีที่ปูไอ้สามกับสี่
มันดีอยู่เอา
ที่ปูไล่ผมเบิ่งอ่ะ
อืม
ไอ้ปูมาไล่ให้เบิ่งนะครับ บ่าวเฒ่าก็ได้สูตรน้ำปูไปแน่พี่น้องไปจับใส่เหล็กเด่น มีปปูสูตรที่แล้วปูว่าได้ไอ้สูตรที่ได้สามกับสี่
สามกับสี่ กับสี่
เบิ่งทางเดินพี่น้อง
เอาเบิ่งส่วนนี้แล้วนี่
ครับไอ้สูตรที่ได้เก้าศูนย์บ่
ส่วนนี้ก็ยาวอยู่ แม่น
สูตรสามกับสี่หาบ่พอบ่ปู
มันก็อยู่ในหันละมันหลายมันหลายจังเลยไปหลาย
<laughs> ตำล่าหลายท่านผู้ชมตำล่าปูหลาย
คือเฮาเฮาลงกันถ้าเลขเลขสวนบ่ใครรู้
ครับ ครับ
ถ้าส่วนนี้มันก็ซ้อนกันนี่นี่
ครับ
คนละสูตรอันนี้ก็คนละสูตรคนละสูตร
เอา และสูตรใดที่ปูได้หนึ่งกับสองงวดนี่สูตรใดปู
ก็หาบ่ได้เห็นเออ
<laughs>
อันนี้อันนี้เอาส่วนนี้ลงก่อนส่วนนี้ก็เดินยาวกันนี่
อ่าครับ
ห้ากับหกอันนี้เป็นบนล่าง
ครับ
ห้ากับหกเลย
ครับ
มันมาสองหก
ครับ
เจ็ดกับแปด
ครับ
มาแปดหนึ่งเอาเอาสองตัวนานี่
ครับ ครับผม
บ่เอาสองเอาบดเลย เก้ากับศูนย์อืมมาเจ็ดเก้ากับเก้าแปด
ครับ
เจ็ดกับแปดมาหนึ่งเจ็ด
ครับ
เก้ากับศูนย์ มาหกศูนย์กับเก้าศูนย์
เก้าศูนย์ครับ
แมนบนล่างอันนี้สี่กับห้า
ครับ
มามาสี่สอง
ครับ
วันมาหันอ่ะสี่กับห้าเนี่ย
ครับ
อืมมาศูนย์สี่
ครับ
วันนี้มาล่างวันนี้มาบน
อืม
วันนี้เก้ากับศูนย์
วันนี้เก้ากับศูนย์
แมน
คือสูตรนี้
แมน
แต่ท่านผู้ชมสูตรสามสามกับสี่ปูท่านในเปิดเผยได้พี่น้องเด้อ ปูยัง เอาไว้ก่อน
ตัวนี้เป็นเลขเลขวิ่งมันเป็นบนล่างนะมันมามันมาดี
เออ ครับ
นี่สี่แต่แต่บ้านบ้านรถแต่ส่วนนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ว่าได้รถบนรถจากศูนย์เนี่ยเอก
เออ ครับผม เออ ปูเลยว่าเอาสูตรเก้ากับศูนย์นี่ไปอืม
อืมตาหัดว่าจะ
เก้ากับศูนย์
สูตรหกกับเจ็ดเกิดอยู่ใส่บนนี่
กับ
นี่ก็มันก็เดือนดีเยอะตัวนี้ก็ได้
อืม ถ้าสูตรเก้ากับศูนย์นี่เดินดี
ดี
ครับ
ทีนี้อันนึงก็ห้ากับหกไง ห้ากับหกห้าหกเจ็ดเท่ากับหกกับเจ็ด
ครับ
สูตรนี้
สูตรนี้มาปูอันนี้ที่เอาหกกับเจ็ดมาครับผม
เหมือน
อืม
มันสองกับสามมันส่วนนี้วะเนี่ย
ครับ
เออสองกับสามนี่ส่วนนี้
อันนี้คือสูตรสองกับสาม
แมน
ครับ
นี่ อ๋อสองสอง
อืม
ตัวสามตัวสี่นี่
ครับ
หนึ่งกับสองอืม
ครับ
มาแปดหนึ่งอืม
ครับ
แปดกับเก้าเออมาเจ็ดเก้ากับเก้าแปด
ครับ
นี่เจ็ดกับแปดมาหนึ่งเจ็ด
ครับ
อืมยังไงเลยเก้าเก้ากับศูนย์เออ
เก้ากับศูนย์ มาหกศูนย์กับเก้าศูนย์
แมนแล้วก็เก้ากับศูนย์
ครับ ครับ
มาเก้าสามมันสองกับสาม
ครับ
สองกับสามนี่
มาสามหนึ่ง
มาสามหนึ่ง
ครับงวดนี้เดี
วันนี้ห้ากับหก
ห้ากับหก
เขาเลยบอกบักหานี่เขาเขาเลยเอามาหกกับเจ็ด
หาปูเบาปูแล้วหกกับเจ็ด
แมนฟอน
เด็กก็ได้สูตรนี้
แมนนี่แหละแต่เนี่ยมันคือเดินเดินมาเงาด้วยนี่อืมสองตัวมาตัวมันก็ห้ากับหกตัวเนี้ยมันคือเดี๋ยวนี้มันมาหกกับเจ็ด
อืม ครับ ครับปู ครับ
นั่นแหละเอาตัวนี้
ครับ ปูได้จับอ่าหนึ่งกับสองบนล่างนี่ให้เด่น ให้เด่นหนึ่งกับสอง
แมนจับตัวตัวเดียวมัน
ครับ
นั่นก็คือมันเคลื่อนได้เลขนะมันไปได้
อืม ครับ
มันจะสิลง ล่างให้พอเดี๋ยว เด็กล่างมาลงเลย
อันอันนี้บนมาปู
มันก็บนล่างนั่นแหละ
ครับบนล่าง อื
แต่แต่นี่พี่เสียล่างไง
ม
นี่เกียร์เข้าไป
ให้ทีเดียวเลยบอกปูหรือรอบหน้า
เอารอบนี้ก็ได้นะรอบนี้บานจังเอาเรียกฟันมาประกอบ
เอารอบนี้ไปเลย จังในฝันปูว่าเอา นะครับ
อันนี้นี่ล่าง
มาแล้วให้บนล่างไปเลยปูว่า
ล่างอันนี้ถือว่าบนนักบน
<laughs> โชคดีพี่น้อง ถือว่าโชคดี ปูชัดประเดี๋ยวน้ำผมนี่ด้ามมีจังชัดปู นี่ครับผม ได้บนล่างไปเลยพี่น้อง
เจ็ด ศูนย์
เจ็ดศูนย์
เจ็ด หนึ่ง
ครับ
ศูนย์เจ็ดหนึ่งเดี๋ยว ศูนย์หนึ่ง เจ็ดเก้านี่มันมาดีนะ
ครับ
เก้า เจ็ด ศูนย์เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองบ่หอดดอกนะเจ็ดสอง
เจ็ดสองบ่ฮอดบ่ปู
นั่นซ้อนค่า
แต่ว่าบ่ติดนี่บ่บ่ติดสองบ่ปู
ปิด
คือเด่นอ่าเด่นแต่ว่า
เออ คืออันอันล่างมันนี่เด้นี่บนเด้หนึ่งกับสองถ้าเขาจับถูกบ่ถูกนั่นแหละแน่ๆคือแน่ๆมันมาแล้วเรียกนี่
ครับผมอืม ครับ ครับปู
คือจับตัวนี้จับเจ็ดตัวเดียวเจ็ด
ครับ
เด่นเจ็ดบ่ค่ะปู
มัก บ่เด่นเด้
ค่ะ
หกคนละเด่น
อืม
<laughs> ถ้ามักอันเลขมักอันนี้
ครับ
นี่ก็หนึ่งกับสองก็เอา ศูนย์สองตัวนี้นี่ก็จับแต่ล่างนะเลขเลขล่างนี่ล่างมันเดี๋ยวนี้มัน
ครับ
ศูนย์กับหนึ่ง
ครับ
อืมเลขเด่นล่างนี่ศูนย์กับหนึ่งอืม
ครับปู
เก้าศูนย์หนึ่งนะเลขเลขที่ไหนนะคือเก้าศูนย์หนึ่งนี่
ครับ
ตามมันถีมาตาหนึ่งกับสองมันน่าจะมามาบนหนึ่งกับสอง
ครับ
คือเลขบนเลขล่างมันมากันนี่เลขส่วนนี่หนึ่งกับสองมาหันมันกับสามกับสี่มันมาตัวละจีบนตัว
ครับผม สามกับสี่สามมาสามหนึ่งสี่มาศูนย์สี่
แมน แมนงวดนี้มันก็หนึ่งกับสองนี่
อืม ครับ
หนึ่งอันนี้มันไปบนล่างได้เปลี่ยนซับหนาซับล่างนี่เลขสองตัวนี่
ครับ
แต่งวดนี้มันกับ เอองวดนี้เขาสองกับสามเขาไปลงนี่งวดนี้สูตรนี่สองกับสามนี่มันกับมา
ครับ
บนกับมาสี่เอาล่างมาสี่สองบนมาเก้าสามเนี่ยนี่
ครับ
คือสูตรนี้เนี่ย นี่ส่วนนี้มันมาบนล่างตลอดมันนี่มันหนึ่งสอง
ครับผม
หนึ่งกับสอง เอาแค่นี้ก่อน
ไอ้ไอ้นี่เป็นบนมันมาปู
คิดบอก เน้นบนอันนี้เน้นล่างยังเดียว
อ่าเน้นบนเก้าหนึ่งเก้าสอง
หกหนึ่งหกสอง
หกหนึ่งหกสอง นะครับล่างเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์สองท่านผู้ชมบนล่างแต่ว่างวดที่แล้วนี่ของปูนี่ชุดล่างนี่สี่คูนี่มาทั้งบนมาทั้งล่างพี่น้อง หนึ่งหนึ่งสามหนึ่งสี่ศูนย์สามศูนย์สี่นี่ นะครับท่านผู้ชม
สามกับสี่เขาก็ส่วนนี้มันบนล่างถ้าศูนย์นี่จะมาจางกับตัวนี่เห็นไหมนี่นี่สามอันนี้สี่
อืม ครับ โอ้ไปเน้นหนึ่งสี่เนาะปูเนาะแต่ว่าปูกับว่าเน้นสี่คู่นี่อยู่ท่านผู้ชม
สี่โค้งทางเดินมา
ปูเน้นหนึ่งสามหนึ่งสี่ศูนย์สามศูนย์สี่
คือเลขติดสามกับสี่ตาเลขสูตรที่มาใส่นั่นมันมีศูนย์กับหนึ่ง
ครับ อ่า อันนี้ท่านได้มี
นี่เด้ไปใส่อะไรนี่
เน้นสี่คู่เลย
แมน
ครับ
เขาเรียนชุดเดียวก็ได้นี่
ชุดเดียวปูว่าให้เน้นสี่คู่นี่พี่น้องถ้าเน้นเน้นคือสี่คู่นี่บนล่างเน้นบ่ปู
แมน
หาสั่งจองสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้ท่านผู้ชม นะครับถ้าเด่นบนล่างถ้าวิ่งขึ้นหนึ่งหนึ่งกับสอง
แมน
วิ่งบนล่างคือหนึ่งกับสองท่านผู้ชม
คือถ้าหาตัวจับใส่ได้หนึ่งกับสอง
สามตัวเดี๋ยวจะมาเอารอบหลังเนาะปูเนาะรอบหน้า
แมน
อ่าท่านผู้ชมปูเน้นนี่ครับเก้าหนึ่งเก้าสองหกหนึ่งหกสองนะครับอันนี้ติดบนล่างไว้ได้แต่ว่าถ้าผู้ใดมักล่างอย่างเดียวก็คือเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์สอง บ่มีโตขีดให้บ่ปู หรือเด่นยังยังก่อน เอาสีแดงนี่บ่ปู ครับผม นี่ออกดูวงเลยนะปู
ตัวตัวมันขยัน <laughs> หายหน้าไปโดนเสียเหลือเกิน
<laughs> นี่ตัวหนึ่งปูนจะมานำกันเนี่ย
เออมาได้มาได้เออ
อ่ะแคปหน้าจอท่านผู้ชมเดี๋ยวนะครับ
มาได้เออ
มือหน้าเดี๋ยวมาหาปูอีกนะครับเดี๋ยวมามารอฟังว่าปูฝันดีบ่
พอหกหกเจ็ดเก้ามันหายหน้าไปงวดเดียวมันสิมาแล้วงวดนี้เออ
อ่า งวด ครับ หกเจ็ดเอาหกหกเจ็ดเก้าว่ามานะปูเนาะ
มันบ่มา มันบ่มาแต่งวดนี้มันสิมา
อ่า รอบที่แล้วปูย้ำครับ
<laughs> มันก็บ่มีนี่แหละเห็นบ่น่ะงวดที่แล้ว
ตองวดปูวาวแค่สี่คู่นี่หนึ่งสามหนึ่งสี่ศูนย์สามศูนย์สี่เขาบนล่างพี่น้อง
มันบ่เดิน มันมันชนเด้เห็นป่ะสามกับสี่ชนกันล่าสุด
แต่ว่า ปูโค้งสุดท้ายมันเน้นชุดนี้บ่เขาเนาะปูเนาะ
แม่น
อืมถ้าเอาแต่ชุดที่ปูให้ตองวดนี่พี่น้องแตกบนแตกล่าง เอากราบขอบบุญขอบคุณปูท่านผู้ชม พอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ